มาแล้วจ้าในเกิดไหนวะเนี่ย
ผมอยู่ซ้ายล่าง
ผมน่าจะอยู่ซ้ายล่างเนี่ยอยู่ซ้ายล่าง
ผมซ้ายล่างเมเทพนะซ้ายล่างเมเทพนะ
อยู่ล่าง อยู่ล่างเหมือนกัน
นั่นแหละผมอยู่แมทเทพกับพี่บอมเลย
รู้เรื่องซ้ายล่างเมเทพแยกปั่น1-1นะเดี๋ยวผมไปปั่นนู้นให้
ปั่นเลยก็ได้เดี๋ยวก่อนวิ่งหาผี
ซ้ายล่างเมเทพ
วินวอล์ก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 
อยู่ไหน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 
รู้นึกว่าผมยังไม่รู้ทิศว่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยวิ่งติดโทษ
เจ้า เจอจันละโอเคปั่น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 ไม่เป็นไร
ลากมาซ้ายนะลากมาซ้ายลากมาซ้าย
รู้เรื่องรู้เรื่องซ้ายล่างเมเทพ
เอาเรื่อง
นั่นแหละตัวนั้น
เล่นเลย
ผมฉีกให้มีรูนมีรูนมีรูน
เล่นเลยเต๋อเล่นเลย
บังเขาปั่นอยู่นู่นนะให้เขาเล่นอยู่นู่นนะ
เดี๋ยวเรารีบปั่นสับตัวนี้ก่อนก็ได้พี่
โอเค
เกี่ยวโนจะได้มีที่เล่นต่อมีแมทเทพด้วยนะจ๊ะ
มันมีโอเคมันมีรูนนะ
ลงมาซ้ายล่างนะผมลงมาซ้ายล่าง
เล่นเลยเล่นเลย
มาเลยโน้ตมาเลย
โอเคเล่นกัน
เล่นเลยมาเลยมาเลย
แยกปั่นแล้วนะเอาละเดี๋ยวผมไปบน
เคแยกแล้วแยก
ไป
เนี่ยไปบนเดี๋ยวผมไปบน
บนไปก็เสร็จไปก็เสร็จไม่อยู่ผมอยู่
เล่นเลยเล่นเลย
โอเค เนี่ยไปบนเนี่ยไปบนเนี่ยไปบน
รู้เรื่องรู้เรื่อง
มา2-1ก็ได้ปะ
เอ้ยผมปั่นกันแบบคนเดียวดีกว่า
บังเนี่ยนะบัง เค
เนี่ย
กันแบบ
บัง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 ปั่นเลยเดี๋ยวผมแยกคนเดียวให้ผมไปบนให้
ตามบอมอยู่เนี่ย
มันมีสองเครื่องติดตรงเนี้ยแต่ผมปั่นข้างหน้านะตรงไม้หมูนะ
อยู่สายล่างนะเล่นได้อยู่แมทเทพ
โอเค
เล่นไป
ผมปั่นบนนะตรงไม้หมูนะ ใกล้ๆกันเลยเอาสองเครื่องนี้สบายเลย เดี๋ยวจบนี้ผมเข้าขวาบนนะซ้ายบนมีเครื่องนึง
ได้พี่เดี๋ยวผมไปซ้ายบน
เต๋อให้บล็อกปะ
ไม่ต้องเล่นได้ไม่ต้องบล็อกปัดเลยกูจะเปไม้ละ เข้าบ้านเอ้ยเอา ผีเบิ้ลนี่แหละ
บางมาปั่นกับผมได้ไหมให้เนไปซ้ายบนคนเดียวได้ไหม
กำลังจะเข้าบ้านเล็กไม่รู้เข้าทางไหน เข้าบ้านเล็กนะเข้าบ้านเล็ก
ได้เดี๋ยวผมไปเดี๋ยว
เข้าไป
สบาย
เลยไม้หมูเลยทั้งนั้น
ไล่กูเต๋อไล่กูบ้านเล็ก
โอเค
จานวิ่งเลยเดี๋ยวผมรอฮิวให้
มาไม้หมูมาไม้หมูมาไม้หมูหน่อย
นั่นนะผมอยู่ผมฮิวให้ผมฮิวให้
หิว
นี่อยู่บนนี่อยู่บนซ้ายบนซ้ายบน
รู้เรื่อง ฮิวอยู่ไหมหมอจานมาเดี๋ยวผมฉีกให้
ไม่เอาโน้ตไม่เอาโน้ตไปหามึงโน้ตไปหา
มันกระทืบมันอยู่ตรงเครื่องนะอยู่ตรงเครื่องนะ
อาจารย์ที่ต่อได้
ยังไม่เจอเค
เรื่อง
วินวอล์กละ
ผมดูอยู่ ยังไม่มานะเหมือนมันจะเดินกลับไปบ้านเล็กอะ
ยั งถ้ามันมาไม่ทันผมบล็อกให้ทีนึง
ไม้ซ้ายล่างไปหมดแล้วนะ
รู้เรื่อง
ให้มาเล่นแถบขวาให้หมด
รู้เรื่อง
จานปั่นก็ได้ปั่นตรงนี้นะ
ซ้ายบนยังเหลือแม้เทพอยู่นะ
ในซ้ายบนเก็บก่อนนะเครื่องขวาบนยังมีอยู่เดี๋ยวมันโดนคุมตรงเนี้ยเฮ้ยจานมันมาจานมันมา
กับอีกไม้กลาง พี่ผมพี่เก็บเครื่องไม่ได้นะผมยังไม่เจอโทเทม
ผมโดนหนึ่งที
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เดี๋ยวผมติดเลยนะ
มันมีรูนะดิถ้าเก็บเครื่องอะ
รู้เรื่องเออใช่ใช่ต้อง
เนี่ย รูนอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงเครื่องเสร็จเอ้ยอยู่เครื่อง
รู้เรื่องรู้เรื่ รู้เรื่อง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 เห็นแล้วเห็นแล้วเล่นไปเล่นไปเดี๋ยวผมเคลียร์เอง
เนติดเครื่องนี้ก่อนนะ
ผมแกะรูนอยู่ผมแกะรูนอยู่
รู้เรื่องพี่
เนไปปั่น
เดี๋ยวผมปั่นซ้ายผมปั่นซ้าย
ได้สายบนยังมีเครื่องนึง
มีเครื่องอยู่ซ้างอยู่อันนึง
โอเคเดี๋ยวผมเคลียร์ตรงไม้หมูให้โทเทมใกล้แตกละ
เออ เนแก้หนึ่งโทเทมนะ
รู้เรื่อง ตรงที่เราปั่นเมื่อกี้ก็มีโทเทมหนึ่งนะแตกรูนแตกละ
โอเคพี่เดี๋ยวผมปั่นเสร็จผมไปแก้อีกอัน
เข้าขวาล่างนะแมทเทปขวาล่าง
รู้เรื่อง รู้เรื่อง
อุ้ยไม่ใช่มีขวาหลังสามอันเลยเหรอ
บางผมปั่นอยู่ไม้หมูนะ ผมปั่นอยู่ไม้บนไม้หมูนะ
โอเค โทเทมเมื่อกี้มันเห็นแวบๆที่เราผ่านมา
ใช่ใช่ใช่มีรถแดงอันนึงตรงที่เราเกิดปั่น3คนอะ ตรงนั้นมีอันนึง
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเนแก้ให้ เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้แป๊บ
เครื่องผม70ละ
ใจก่อนแก้ให้เลยใช่ปะ
งั
เนี่ยปัญหาอยู่อ๋อ้นี่เจอแล้ว
นผมติดเครื่องผมนะแล้วเนเก็บเครื่องเนก่อนนะ
ได้พี่
พี่80 เปอร์แล้วอะ
โทเทมเหลืออีกน่าจะเหลืออีกสองป่ะพี่
ผมเข้าบ้านเล็กนะผมเข้าบ้านเล็ก
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ก่อนถอนหนึ่งแล้วนะ
ไม่ทันบอกนะผมได้บล็อกให้จานโน้ต
โอเคครับโอเคโอเค
แต่บอกล่วงหน้านะผมจะ standby รอแถวนี้แหละ
โดนว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใต้ดิน
มาบล็อกได้ปะมาบล็อกได้ปะอยาก
มา
ใต้ดิน
บล็อก
บอมมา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 บอมกระทืบเครื่องบอมกระทืบเครื่องบอมคานไปก่อน
ใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
ไอ้โน้ตไอ้โน้ตไอ้โน้ตคานไปอย่าคานไปใกล้ๆคานไปไกลๆอย่าให้มันลง
กลับไปมันกลับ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 
VIP อ่ะโน้ต
กลับแล้วกลับแล้ว
นี่
คานไปไกล
ผ่านมาหน้าเสาตรงนี้เลยเอ้ยเหมือนมันไม่เจอว่ะ
เออสวย
มันไม่อุ้มมันไม่อุ้ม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 เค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 คานไปคานไปคานไป
ยังไม่รีโคบนะยังไม่รีโคบนะผมขอคานให้ไกลก่อน
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ผมเปิดกล่องอยู่เผื่อเจอไฟฉาย
มันยังหาไม่เจอวิ่งปวดไว้ตอนวิ่งปวดไว้เดี๋ยวกูคานไปไกลก่อน
ไฟฉายดิ ไอ้เหี้ย ได้แมปเฉยคานไปคานไปผมช่วยป่วนอยู่
โอเคโอเคนี่จะเสร็จแล้วนะ
99
มันไม่
90 แล้ว
ไว้ก่อนเน
อุ้มมันไม่อุ้ม
99 ไว้ก่อนก็ได้
เจอก่อนบ้านเล็ก
ได้พี่
เจอก่อนบ้านเล็ก
รู้เรื่อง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 จานโน้ต
ขอคานนิดนึงขอคานนิดนึงเดี๋ยว
ได้เนมาลุมฮิวได้นะ
ได้พี่ได้พี่
มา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 
ต้องเอารุนมา
ผมขอเป็นพี่ 99แล้ว99 แล้ว
ฮิวเลยเคเคฮิวละฮิวอยู่ฮิวอยู่
99แล้ว99แล้ว
ไล่อยู่บ้านเล็ก
มาเนอยู่ซ้ายนี่แหละซ้ายกลางๆเลย
โอเคพี่กำลังกลับไป
ทางหน้าต่างจุกเด็กอะไอ้ทางหน้าต่างบ้านเด็กอะหน้าต่างบ้านเด็ก
ขวาล่างไม่มีไม้
ทันว่ะ
ต้องเอาโทเทมให้ครบก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผมแกะไปหนึ่งอะ
ในแกะหนึ่งตอนแกะหนึ่งเหลืออีกสองอันน่ะน่าจะอยู่ช่วงบนอ่ะ
โอเค แล้วตรงที่เราเกิดแกะยังเดี๋ยวพี่ไปแกะให้
เอ้ยไอ้เหี้ยกูลืมแมทเท
แกะแล้วแกะแล้วพี่แกะแล้วพี่
ไปแล้วก่อน
พสายล่างไม่มี
ใช่ไปแล้ว
ไม้แล้วนี่หว่า
เดี๋ยวโซนขวาหลุดโซนขวาโซนซ้ายไปแทบหมดแล้ว
เครื่องเนเก็บไว้แล้วนะเนหาโทเทมแบบ
เนพี่เนขาดอีกอันนึงพี่แกะอยู่อันนึง
ได้พี่ผมหาก่อนน่าจะอยู่ฝั่งขวาปะ
ใช่ใช่พี่ว่าอยู่ขวาขวาบนอ่ะเนลองไปดูดิ ไม่มีใครไปเลย
เออเจอแล้วพี่อันสุดท้ายเจอแล้ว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 
เคเคเค
โอเคเดี๋ยวงั้นผมไปเครื่องเดี๋ยวผมรอเครื่อง
ได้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 เครื่องซ้ายบนนะ
จุกอยู่ซ้ายอ่ะตรงแมทแอลอ่ะ
ก่อนให้บล็อกเปล่าให้บล็อกบอร์ดนะ
ให้บล็อก
บล็อก
รู้เรื่อง
บอกได้
หน่อยก็ได้เนี่ย
รู้เรื่อง
กำลังไปไม่ดูทันเลยเปล่า
บล็อกหน่อยก็ดีกูไม่อยากล้มอ่ะ
โอเคเนแก้เสร็จแล้วเนแก้เสร็จแล้ว
ผมอยู่เครื่องแล้วนะผมอยู่เครื่องแล้ว
ไม่ตีกูอ่ะเอางง
เสร็จหมดแล้วพี่แก้
อ้าวไม่ใช่ดิเครื่อง
กูเข้าแมทเทปได้แล้ว
หมดแล้วใช่ปะ
ไหนวะเน
ปล่อยเลยปล่อยเลยเข้าแมทเทปได้แล้วเข้าแมทเทปได้แล้ว
ไปเครื่องเลยเคเค
โอเคนี่ติดเครื่องนะ
เนต้องมาเครื่องตรงนี้ได้ก้อนต่อได้ก้อนต่อ
ได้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 
ไล่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไล่มึงไอ้เต๋อ
ได้ก้อนต่อ
ติดเลยก็ได้นะไม่มีโนวันแล้วนี่
ไล่มึงไอ้เต๋อ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วพี่
บ้านเล็กปัดจากก่อน
จานผีอยู่ข้างหน้านะ
บ้านเล็กยังไม่ปัดบ้านเล็กยังไม่ปัด
วินวอล์กแล้ววินวอล์กแล้ว
ในติดเครื่องนะไม่มีโทเทมแล้วอ่ะ
ติดเลยติดเลย
เคเคติดเลย
ไปตายสักสองคนปะเดี๋ยวคนแม่งโหดเกิน
เออใช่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 ผมกำลังจะบอกอยู่เอาเนียนๆหน่อย
ไปตายสองคนเลยก็ได้ไป
เดี๋ยวกลับมาตรงคอกหมูนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวกอนใจให้เพราะกองคะแนนเยอะ
รู้เรื่องบอมเปิดประตูรอ
เอ้ยไม่ได้ดิกองคะแนนเยอะก็ต้องออกดิวะเออ
ถ้าอย่างนี้ได้ไหมถ้าเดี๋ยวออกแล้วเดี๋ยวบอมขอลองจุกเล่นๆได้ไหมจน end game อะไรอย่างเงี้ยยอมตายไปเลยเดี๋ยวบอมเปิดประตู99ไว้กันเพราะยังไม่ได้
ไปดิ
เออผมขอแต้มจูบด้วย
แต้มจุกเลย
ใครจะตายบ้างอะเนี่ยก็ไม่ตายแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ตายเดี๋ยวนี้ตายให้
เอาเลยเอาเลยใครตายก็ได้โอเคบอมกับเนก็ได้จานโน้ตเพราะว่าจานโน้ตแต้มจุกเต็มไปแล้ว
แต้มจูผมน่าจะเยอะแล้ว
พอบอมกับเนปั่นยับเลย
แต่ผมน่าจะล้มแล้วนะผมน่าจะล้มแล้วมีไม้ต่อ
โอเค 999แล้วนะ99แล้วประตูล่าง99แล้ว
เดี๋ยวเล่นแฟมไก่โน่ก่อนก็ได้สักแป๊บหนึ่งก็ค่อยออก
ได้ได้ได้ ผมรอจุกบ้านเล็กเลยงั้นอ่ะโอ้ไม้ปัดไปแล้วนี่หว่า
โอ้ยไม้แตกไอ้สัตว์ไม้แตกไม้แตกไม้แตกมึงไปกวักมือทำไมวะเนี่ย
เรียบร้อย
ท่ออยู่กลางแมปเลยท่อ
ยักษ์หรอกน้อง
จะอยู่ไหนอ่ะ
อยู่หน้าบ้านเล็กกลางแมป
อยู่บนปะ
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่
เจอ
เจอแล้วเจอแล้ว
บนอยู่บนวุ้นอยู่บนอยู่บนไอ้เหี้ยหลบที
ท่อแล้ว
บอกได้ปะบอกได้ปะ
บล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกเอ้ยอยู่แล้วจาน กูตี
กูฉีกนะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> แม่งตามมึงหัวโนต
โคตรแกล้งอ่ะ
แม่งเดือดจัด
ก็มาดีครับ
ตามกูต่อตามกูต่อ
ไอ้กอนเล่นแบทเทิลนะ
อยู่แม่เทพ ตรง
ไอ้แจกความชดใช้เดี๋ยวผมลง
โอ้ยโอ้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 
เอาฮิว
เบ็ดเมนเปิดก่อน
เอ้ยมาจาน
ตามปะ
ตามมาเอาอ่ะ
เปิดปะกันไม่เปิดแต่เล่นก่อนใช่ไหมหรือไง
ไอ้นี่ผมเปิดกล่องได้เนาะอันนี้ผมเปิดกล่องได้เนาะ
เล่น
เปิดได้เนาะ
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะเปิดได้ปะวะ
เปิดได้ดิประตูไม่เปิดเลยนี่ถูกปะ
ผมน่าจะล้มนะเอ้ยไม่ว่ะ
ไล่เนยับยับ ไล่เน
อะไรก่อนวะเนี่ยอะไรดี
จานโน้ตประตูไอ้กล่องยังเปิดได้ปะเนี่ย
เปิดได้เปิดได้ มันไม่ได้นับแต้มพวกนี้แล้ว
โอเค
มีใครอยู่บ้านเล็กปะฮิวหน่อย
ผมอยู่ basement เลยมาเด
โอเค
เรามาแต้มใน basement กัน ขอไฟฉายหรือพยาบาลเชี่ย map เขียวตลอดเลยวะ
<laughs> แบบเกี่ยววะ
แป๊บนึงเฮ้ย map แดง map แดง map แดง เฮ้ย map แดง drop ด้วยเหรอวะ
กูอยู่บ้านเล็กเนี่ยนนท์
ดอกอยู่อาจารย์
อยู่ basement อยู่
โอ
อยู่ใต้
basement
้
ดินกูอยู่ใต้ดิน
โอ้ยเนี่ยจะล้มแล้ว
อยู่ basement
เอ้ยไม่ยอม
เฮ้ยได้ map แดงเฉยเลยวะ
อ้าวมันไม่มี
ไปแฟมได้มีบอลทำ
เนี่ย
แฟม
เฮ้ยหรือมัน bug วะมัน
ช่วย
bug เหรอวะ ไม่เห็นออร่าเลยเลย
โอ้ยเทปปอนล้มแล้ว
เทพพร
เปิดประตูเลยจอกเลยปะล่ะ ออกตีเลยไหมหรือไงหรือจะอยากตาย
อยากตายดีกว่าผมเอาตายดีกว่าเอาเนียนดีกว่าเดี๋ยวผมตายให้เดี๋ยวผมจุกตายให้
ตายสองก็ได้
มาเอาจานโน้ตแน่เลยมันหมั่นจานโน้ตอ่ะ เฮ้ยมันแข็มว่ะ
เอ้ยเฝ้าเฝ้า
<laughs> โคตรเดือด
ก่อนดึงได้ก่อนดึงได้
ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
1,500ไป
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ตีไวไป
เอ้ยเดจูได้ต่อด้วย
จุกเด็จุกเด็
เหมือนแม่งแบบรู้สึกว่าตัวเองโดนแกล้งอะ ที่ไหน
มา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  มันมานะเนมันมานะ
โอเคพี่
ไปล่างซ้าย
ไล่เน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 
เดี๋ยวนี้ฉีกไปบ้านเล็กอะ
โอเคเล่นเลยไม้บ้านเล็กก็ไม่มีไม้แล้วนะบ้านเล็กไม่มีไม้แล้วนะ
ออกเลยปะ ตอนนี้มีไม้แล้ว
เรื่องพี่
สรุปโดนเอ็นเกมแทงตายสี่
เออ <laughs> เฮียเลย
โอ้โห หลอมหลอม ไม้หมูใช้ไปแล้ว
ไม้หมูเล่นหมดแล้วเล่นหมดแล้ว
หมดแล้ว
ไม้หมดแล้วใช่ไหมโอเค
หมดแล้ว
ซ้ายบนก็เล่นไปแล้วเมเทพอะมี
แค่ตู้ไม้
LT แล้ว
ใช่
ผมอยู่ในระยะเสียงหัวใจเอาแต้มก่อนเอาแต้มจูก่อนดัก
แค่ตู้ไม้แล้ว
ดัก สบาย
เลยออกแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวโดนเอ็น
ออกเลย
ออกเลยเดี๋ยวบอมอยู่กันเอง ดัก
ไปให้มันจีให้มันแขวนไป
ไม่ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ไอ้เหี้ยไม่เอา8 เมตรด้วยนะ
พี่โบมองผมหน่อยพี่โบ
ได้น้องสบาย <laughs> พี่ฉีกไปนู่นเลยแยกเลยในดูที่มันเอาใคร
ไปแล้วเฮ้ยมันเอาผม
<laughs>
เจอกูโดดตู้
เฮ้ยมีไม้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 เน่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 วนไม้พี่พับได้ปะวนไม้พี่พับได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
28 อ่ะ
เลย
เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดด มันเอาเน่วะ
ปั่นจัด
เฮ้ย
<laughs>
หาไม่เจอไม่เจอ
ปั่นเกิน
แอบตู้
อ๋อมันจะโมลิเนเว้ยมันถึงจะซ้ำเนอ่ะ
พี่โบมเราผมไม่เจอแล้ว
อยู่ไหน
อยากได้เดย์อ่ะ แอบตู้ด้วยวะ
หมดปั่น
แอบตู้ด้วย
มันไม่รู้ด้วยเหรอวะชิวจัด
ไม่รู้ไปแล้ว
รอยเท้ามั่วแล้วตอนเนี้ย
ผมแอบตู้ แอบอีกตู้
ตายสองไปเพื่อความเนียน
เออเอ็นเกมป่ะชิว
แอบตู้แอบตู้ หาผมไม่เจอไม่เปิดตู้ชัวร์
เปิดอย่าให้โมลิอย่าให้โมลิอย่าให้โมลิ เข้าตู้จานกระโดดเข้าตู้เลย
ได้จาน
กระโดดเข้าตู้โชว์เลย
ไปไหนวะ
อยู่ข้างหลัง
เกมแทง
<laughs> โคตรฮาเลยวะ
อย่า
ตายด้วยกันเหรอตายบนบ่า
ตายด้วยกัน
เออผมอยากรู้ว่าตามไม่ไหวไหม อ๋อแมงหวาน
เป็นภาพที่สวยงาม
<laughs>
<laughs>
สบายสบายปะพี่ว่า
อะไรนะ
สบายไม่สบายดูรูปนี้เลย
ไหน
<laughs>
ชิวจัด
ผมแม่งโคตรอยากจะเอา
สี่เค
แทงตาย
คลิปให้ดูจังเลย แล้วจะได้รู้ว่าสบายไม่สบาย
เฮีย
นิ่มปะ
หยามอ่ะคุณหยามอ่ะคุณกรณ์
นิ่มมาก
นิ่มจัด
เฮีย killer มันโคตรโหดเลยว่ะเคียวแตกสองว่ะ